สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับวิธีการปรับ Startup ตัวโปรแกรมนะครับสำหรับ Windows สิบ นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า Startup คืออะไรนะครับ Startup โปรแกรมก็คือโปรแกรมต่างๆ ที่เราทำการลงในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก Adobe Photoshop นะครับ Lightroom นะครับ หรือว่าโปรแกรม Antivirus หรือว่าจะเป็นเป็นพวก Microsoft Sync SkyDrive หรืออะไรประมาณนี้นะครับ มันโดยหลังจากที่เราทำการลงโปรแกรมเหล่าเหล่านี้นะครับ บางบางโปรแกรมดีกว่า มันจะทำการเปิด service เอาไว้นะครับในในกรณีหลังจากที่เราทำทำการเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ มันจะ start up โปรแกรมเหล่านี้ไว้นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้ทำการปิดทุกโปรแกรมนะครับ เปิดเฉพาะโปรแกรม Antivirus ไว้ก่อน เพื่อไม่ให้ตอนที่เราทำการเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา มันจะกินแรมพวกนี้หรือกิน ซี พี ยู พวกนี้ในการ Start up นะครับ แล้วถามว่าทำอย่างไรนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก็ วิธีก็ทำการคลิกขวาที่ Start นะครับ ที่ Start Window นะครับ จากนั้นไปที่ Task Task Manager เมื่อเราทำการเปิด Task Manager นะครับ ก็ให้มาคลิกมาที่แท็บ Startup นะครับ ตรงนี้มันก็จะ list โปรแกรมต่างๆ ขึ้นมาที่เราทำการลงเอาไว้นะครับ โดยสถานะนะครับ ก็สถานะก็ตรงนี้ก็จะเป็น disable กับ enable นะครับ disable คือปิด enable คือเปิดไว้นะครับ โดยนะครับผมแนะนำว่าตรงนี้นะครับ ทุกโปรแกรมให้ทำการปิดก็คือให้สถานะเป็น disable ไว้ก็แค่คลิกขวาแล้วก็เลือก disable ทุกโปรแกรมนะครับ โดยให้เปิดเฉพาะโปรแกรม antivirus นะครับ เพราะว่า Startup ตรงนี้คืออะไร คือหลังจากที่เราทำการกดปุ่ม power computer ขึ้นมานะครับ เปิดหน้า Windows ขึ้นมานะครับ มันจะทำการ start นะครับ service ไอ้พวกที่ทำเราเราทำการเปิด enable เอาไว้นะครับ แต่ถามว่าเอาแล้วโปรแกรมที่ disable ไว้ต้องทำอย่างไรก็คือ เราเมื่อเราทำเมื่อเราทำการเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา เรายังไม่อยากให้มันใช้ service พวกนี้ นะครับ ถ้าต้องการใช้เมื่อไหร่ เราก็แค่ไปคลิกที่ไอคอนนะครับที่เลือกคลิกโปรแกรมแค่นี้แหละครับ มันก็ทำการ start ขึ้นมาใช้งานได้ปกตินะครับ การทำ Startup ก็จะคือเป็นเหมือนโปรแกรมการทำหลังบ้านว่าเมื่อเราทำการเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาจะให้รันอะไรไว้เลยอย่างอาทิเช่น Microsoft OneDrive ตัวนี้เป็นการ sync นะครับไฟล์ on จากคอมพิวเตอร์ของเราขึ้น base cloud ที่เป็นของ Microsoft นะครับ ซึ่งในตัวนี้ส่วนนี้ผมไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ผมลงโปรแกรม Agent ตัวนี้เอาไว้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ผมต้องการใช้งานนะครับ ผมก็แค่คลิกไปที่ Start แล้วผมก็เลือกที่เป็นตัว Microsoft OneDrive นะครับ มันก็จะเปิดขึ้นมาให้อัตโนมัติ ซึ่งตัวเนี้ย ก็คือ disable ก็คือเมื่อเราทำการเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเรายังไม่อยากให้มัน run service เพราะว่ามันจะทำให้กินแรมกับ ซี พี ยู ในการในการบูตนะครับ เคยเพื่อนๆเคยสังเกตไหมนะครับว่าหลังจากที่เราลงโปรแกรมไปเยอะๆแล้ว แล้วเวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมามันจะช้า ส่วนหนึ่งก็คือในส่วนตรงนี้ นะครับที่มันทำให้ช้านะครับ ผมแนะนำว่าให้ปิดทุกโปรแกรมยกเว้นแอนตี้ไวรัสนะครับ ก็ วันนี้เป็นบทความง่ายๆในการปรับแต่ง Startup สำหรับใน Windows สิบ นะครับสำหรับวันนี้เฮียเอกหลังเซียนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ